กราบสวัสดีครับ ช่วงนี้อากาศมันฮ้อนครับผม ก็เลยอยากกิ๋นหยังตี้มันส้มๆ เผ็ดๆ ครับผม ต้องเมนูนี่เลยครับ ก่ำลังสับอยู่ครับผม ต๋ำมะม่วงครับ ต๋ำมะม่วง วันนี้ผมจะต๋ำใส่ฮ้าแห้งหรือว่าป๋าแห้งครับผม นี่คือส่วนประกอบหรือว่าเครื่องปรุงครับ มีป๋าแห้ง พริกแห้งครับผม จะเอาใส่ลงไปในครกเลย ต๋ำหื้อเลียก่อนเด้อ แค่ได้กลิ่นตี้เฮาจี่ฮ้าแห้งหรือป๋าแห้งเนี่ย ก็น้ำลายปุแล้วครับผม ยิ่งถ้าต๋ำมะม่วงแล้วก็กับหน่อข่าอ่อนนะ กับดิบๆ นะ อือหือ สุดยอดครับผม ได้แล้วครับ มะม่วง เอาใส่ลงไปในครกเลยครับ จากนั้นเฮาก็ต๋ำ ต๋ำหื้อมันเข้ากั๋นเลยครับผม แต่บางคนอาจจะใส่ฮ้าน้ำก็ได้นะครับ ก็ลำเหมือนกั๋นครับผม เรียบร้อยครับ ต๋ำมะม่วงครับผม กับผักละดิบหยา ผักแคหยา <laughs> คือขนาดครับผม อันนี้ยังว่าขาดหน่อข่าดิบครับผม ไปผ่อแล้วมันบ่มีเนาะ เดี๋ยววันหลังจะแก้ตั๋วเอาหน่อข่าดิบมากับแหมกำครับ มาครับผม กิ๋นข้าวน้ำจ้ำข้าวตอนตวยกั๋นครับ ต๋ำมะม่วงครับผม ต๋ำมะม่วง ครับ ขอบคุณตี้ติดต๋ามและรับชมครับ สวัสดีครับ